กันหันตุจยันตังกะอันตรายสังวริตังธัมโม กายเยนวาจายะวเจตัสสาวาสังโฆติกัมมังปะตังนิเวลังสังโฆปฏิคันหตุจยันตังกะอันตรายสังโฆกำลังในโกนเจ้าสมบารมีผลิตเอา บานมัวจุยโกนจุยเจ้าด้วยลือสมอกสำเลง กรณาบานกวดบานละมินกวนโกนเจ้าบาน สดับคนเจ้าใหญ่เฮ้ยก็มี channel บานมาสัมภาษณ์ก็สมบารมีผลิตเอานุ อ่อนบ้านมามันคนดังเจ้าบานเยื่อบาน คนเอาเจ้าทั้งกันในทันใดมาสดับ คนเจ้า เตราสไดละคนเจ้าเตายังนาโมยังนาบัดเตา โมชนำเจียง คุมติล็อกโมก็ บางทีกีมันจันดิ่งมันจัน จังดิ่ง คนเจ้าตอนนี้
ดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทน
คุณ
ของ FC ทั่วประเทศนะครับ มาติดตามอาจารย์สมเพชรหลายคนหลายท่านก็อยากจะรู้ว่าที่ไปที่มาของอาจารย์ หายไปไหน2 ปีกับอีก5 เดือนหรือ6 เดือนนะแล้วก็ได้กลับมาก็เป็นห่มขาวที่ไปที่มาหลายคนหลายท่านอยากสอบถาม แต่วันนี้จะมาเปิดใจกับ อาจารย์สมเพชรเลยนะครับ ว่าเป็นที่ไปที่มาเป็นยังไงบ้างครับขออนุญาตครับผม
ครับสวัสดีครับคุณทิพพันธ์แล้วก็คุณมณี channel
ค่ะ
ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผม สมเพชรเสนาพันธ์หรือว่าเณรเพชรที่ติดตามหลวงปู่สวงนะครับเมื่อก่อนก็เป็นเจ้าวาด อยู่ที่วัดป่าพระลานเพชรนะครับ ก็เหตุผลที่ผมได้มา ตรงนี้นุ่งขาวห่มขาว ก็ก่อนหน้านี้ผมเป็นเจ้าวาดอยู่วัดป่าพระลานเพชรนะครับ เป็นพระครูวัชรชยาภินันท์ ในช่วงปีการนุ่งขาวห่มขาว ยังถือศีลอยู่ ปกตินะครับ หลายคนก็ยังสงสัยว่าทำไมผมต้องมาในสภาพนี้ เพราะมันเป็นกรรมนะครับก็คือย้ำอีกทีหนึ่งคือเป็นกรรมของผมเอง มันไปโทษใครไม่ได้เพราะบุพกรรมนี้มัน ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าเราจะเป็นพระหรือเป็น โยม หากว่าเราเคยกระทำกรรมอันใดไว้ ก็เราก็ต้องรับผลของกรรมนั้นๆมันเป็นสัจธรรมความเป็นจริง ฉะนั้น เราก็ต้องยอมรับมัน ถามว่าแล้วอนาคต จะไปยังไงต่อไป ก็ตอนนี้นะครับ ทาง อัยการยัง ยังขยายเวลา การขยายเวลาก็คือ เขารออุทธรณ์คำสั่งศาล เนื่องจากว่าเขาอาจจะ ยังไม่พอใจคำตัดสินของศาล ที่ยกฟ้องก็ขยายเวลา ออกไป จะสามารถขยายได้ถึง3ครั้ง ครั้งที่1ก็ วันที่27 เมษา เป็นครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2ก็จะมาถึงวันที่27 พฤษภา นะครับแล้วก็ครั้งที่3ก็วันที่27 มิถุนา เขาจะสามารถขยายได้ถึง3ครั้งก็คือถึงเดือนมิถุนา ก็ จะ ไม่สามารถขยายต่อได้ ถ้าหากว่าเขาไม่ยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาล ก็คดีก็สิ้นสุดในวันที่27 มิถุนา แต่ถ้าเขาอุทธรณ์คำสั่งศาลก็ต้องรอ คำสั่งศาล ถ้าถามความรู้สึกของผมณเวลานี้ ก็อยากจะกลับไปนะครับอยากจะกลับไปอยู่ในสถานะคืออยู่ ในผ้าเหลืองเพราะผมไม่ได้ คิดจะออกมาจากผ้าเหลืองนะครับผมตั้งใจที่จะ อยู่กับผ้าเหลืองนะครับจริงๆศาลก็ คืนสถานภาพให้ทุกอย่างนะครับคืนสถานภาพทุกอย่างเนื่องจากว่าเราไม่มีความผิด เราเป็นผู้บริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้นเพียงแค่เราถูกกล่าวหา แล้วก็ถูกจำนองจองจำตามเวรกรรมของเราที่เราได้กระทำเอาไว้ตั้งแต่ภพชาติที่แล้ว แล้วก็ภพชาตินี้นะครับก็มีบางอย่างที่เราผิดพลาดไปนะ หากว่าสิ่งใดที่ทำให้ทุกท่านได้ ขัดข้องหมองใจหรือทำให้ไม่พอใจ ก็ต้องขออภัยด้วย ในสิ่งที่ผมกระทำที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาผู้คน ก็เนื่องจากว่าผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากมาขอให้รักษาก็ตามศาสตร์ของหลวงปู่นะครับอาจจะมี การพ่นไฟเป่าไฟแล้วก็ มีการอาบน้ำพุทธมนต์ตาม ความเชื่อ ของ คนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็หลายคนก็ ดีขึ้นนะครับในส่วนที่มารักษาส่วนมากก็จะ ดีแล้วก็บอกต่อๆกัน ก็ทำให้ ผู้คนหลั่งไหลมา ก็ หลังจากที่ผมไปอยู่ ที่เรือนจำพิเศษนะครับหลายคนก็ติดตามหาไม่เจอ เนื่องจากว่าไม่สามารถจะติดต่อได้ นะครับหลายคนก็ยังสงสัยว่าไปด้วยข้อหาใด นะครับในข้อหาก็ตามนี้แหละครับข้อหาที่ทาง ศาลได้พิพากษายกฟ้อง คือข้อหาที่เขากล่าวหาก็คือ ความผิด นะต่อเจ้าพนักงาน คือซ่องโจรนะครับ คือความผิดซ่องโจร นะครับแล้วก็ความผิดต่อเสรีภาพ แล้วก็ฉ้อโกงนะครับนี่คือข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาผม ที่เขาต้องจับผมเนื่องจากว่า มันมีคนกล่าวหา นะครับเขาเป็นผู้เขียนข้อกล่าวหาเป็นผู้ เขียนคำร้องไปยัง คือเจ้าหน้าที่กองปราบนะครับเขาก็มาตามที่แจ้ง
ครับแต่ศาลตัดสินแล้วไม่ผิดใช่ไหม
นะครับ ไม่ผิดครับ
ครับ
ก็เขาสืบพยานแล้วนะครับหลังจากที่สืบพยานหมดแล้วเขาก็ ทางศาลพิพากษาแล้ว
ครับก็รวมหมด
นะครับเราเป็นผู้เสียหาย เราไม่ได้เป็นผู้ฉ้อโกงหรือไม่ได้เป็นซ่องโจร คือไม่เข้าข่ายนะครับเป็นซ่องโจร ก็เลย ศาลก็พิพากษายกฟ้อง แต่ช่วงนี้ยังไม่สามารถที่จะกลับไปครอง ผ้าได้เหมือนเดิม ยังไม่สามารถที่จะกลับไปสู่สถานะเดิมได้เนื่องจากว่าทาง โจทก์ ที่เขาฟ้องเขายังไม่พอใจคำสั่งศาล นะครับก็ เขาก็ยังขยายเวลา เพื่อ ดึงเวลาออกไปนะครับเมื่อขยายเวลา คดีก็ยังถือว่า ยังไม่สิ้นสุด นะครับก็ต้องรอ ถึงวันที่ 27 มิถุนา ก็จะเป็นสิ้นสุด นะฮะหากเขาไม่อุทธรณ์คำสั่ง ศาล ถ้าเขาอุทธรณ์คำสั่งศาลก็คือยื่นอุทธรณ์ ก็ต้องรอฟังคำสั่งศาลอีกประมาณปี 1 หรือ 2 ปีแล้วแต่ศาลอุทธรณ์จะอ่านคำสั่งนะฮะ
ตอนที่อาจารย์อยู่ที่เรือนจำหลวงปู่สวงเคยไปดลบันดาลอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อเยอะเลยครับท่านก็ไป เยี่ยมอยู่นะครับแต่มันเป็นเรื่องอจินไตยเนาะ
ครับเป็นเรื่อง
ก็ไปในนิมิต ก็ไปบอกนะครับว่าไม่ต้องพูดอะไร ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรม ผมก็อยู่ข้างในผมก็ปฏิบัติธรรมนะครับนั่งสวดมนต์ปฏิบัติธรรม แล้วก็ทาง ผู้คุมเรือนจำทาง ผู้ต้องขัง ที่ร่วม แดนเดียวกันก็ให้ความเคารพนะครับก็เห็นผมนั่งสวดมนต์นั่ง สมาธิเขาก็ให้เกียรติอยู่ครับเรื่อง การ เรียกว่าอำนวยความสะดวกในหลายๆด้านนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อยู่ด้วยกันพวกสสสว ที่มี คดีไปอยู่ด้วยกันครับแล้วก็พวกผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ครับแต่ว่าเพียงแค่ข้อกล่าวหามันยังไม่สิ้นสุด ก็เลยต้องรอนะครับ ในเรื่องของความลำบากอยู่ข้างในแรกๆเนี่ยก็ลำบากเนื่องจากว่าไม่มีใครรู้จักว่าเราเป็นใครมาจากไหน ก็จะถูกปฏิบัติเหมือนกับผู้ต้องขังทั่วๆไป นะครับพอเขารู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนแล้ว เขาก็ให้เกียรตินะครับเขาก็ไม่ปฏิบัติเหมือนผู้ต้องขังทั่วไป และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ในเรื่องของโชคลาภ นะครับหลวงปู่ก็ไปดลบันดาลให้ในข้างใน ก็ได้อยู่ครับก็มีคนได้กันเยอะอยู่ ทั้ง ผู้คุมทั้ง
ผู้คุมก็ถูกเลข
ครับ <laughs> ทั้งผู้ญาติของ ผู้ต้องขังที่ไปเยี่ยมญาติเขาก็บอกกัน นะครับก็ได้กันเยอะอยู่ครับก็มีเป็นเรื่อง อันนี้มันก็เป็นเรื่องอาจินไตยเนาะ เป็นเรื่องความเชื่อ แต่อยู่ในสถานะอย่างนี้ก็ สามารถที่จะบอกได้นะครับไม่ผิดแต่ถ้าผมอยู่ในผ้าเหลือง หรือห่มเหลืองเป็นพระก็
ครับวันนี้ก็ขอให้บอก FC ที่ชม
ไม่อยากจะ
YouTube ประเทศเหมือนกันอาจารย์เพื่อ FC เขาจะได้ดูอาจารย์นะครับ
อ๋อ <laughs> นะครับก็ได้ครับได้นะ
หลวงปู่บอกครับอ่ะ ไม่ผิดแล้วก็ ไม่ผิดแล้วก็แบ่งปัน
นี่ก็ ตามที่หลวงปู่มาดลบันดาลนะครับ ให้เห็นก็ตัวนี้แหละครับ
อาจารย์ถือเลยครับไม่เป็นไรครับ ถือโชว์ให้หน่อยครับ
นี่ครับ
นี่นะครับครับนี่เด้อ FC นะครับ เดี๋ยวก็บอกว่าถ่ายหน้าพระทำไมไม่เกี่ยวเด้อตอนนี้ครับ นะครับอาจารย์สมเพชรนะครับ
ครับ
ที่ได้มายังไงนะอาจารย์ลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็คือตอนนี้หลวงปู่ก็มายกป้ายให้ดูครับ
อ๋อ
ยกป้ายให้ดูเนื่องจากว่าผมออกมาอยู่นี่มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ครับคือเงินทองผมไม่ได้เก็บนะครับตั้งแต่ผมเป็นพระผมก็ไม่ได้เก็บใส่กระเป๋าตัวเองได้เท่าไหร่ผมก็ให้เขาสร้างแล้วก็เข้าบัญชีวัดไว้หมดและไม่เคยเอาเข้าบัญชีตัวเองด้วย
ค่ะ
ครับจะสังเกตจะโบสถ์ก็จะเสร็จแล้วนะครับ
ครับผมทุกอย่างผมถือว่าเป็นบุญนะครับผมทำเอาบุญ
ครับ
นะครับเพราะว่าผมไม่เก็บเงิน ตั้งแต่เป็นพระพอไปโดนอย่างนี้ออกมาก็ไม่มีอะไรครับก็หลวงปู่ก็เมตตาสงสารครับก็ให้มา
ค่ะ
อย่างนี้ครับแต่ ก็แล้วแต่นะครับแต่เชื่อ ก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับก็มันเป็นเรื่อง
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
สุดท้ายนี้ก็ให้พรญาติโยมที่ชม
นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมก็
FC
อันไหนที่ผมได้สีลังพังพลาดได้สบประมาทด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะครับผมก็ขออโหสิกรรมด้วย แล้วก็ ท่านใดที่จะมาเยี่ยมนะครับก็มาเยี่ยมได้นะครับที่บ้านทำนบบ้านเลขที่ 27 ตำบลห้วยตะมอนอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับในระยะนี้ นะครับก็ยัง หลายคนที่มาให้ทำพิธีก็ทำพิธีให้นะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเหมือนเดิมครับ ยังทำได้อยู่เพราะความเชื่อตรงนี้ หลายคนก็ยังมาอยู่นะครับก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ผม
สาธุสาธุขอบคุณครับอาจารย์ครับผม